สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาเตรียมเซตอุปกรณ์ นะครับสำหรับกิจกรรม งานไหมนะครับประเพณีผูกเสี่ยว นะครับเดี๋ยวเรา วันนี้เราจะไปเซตกันประมาณบ่ายสองโมงนะครับที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น นะครับก่อนอื่นเรามาเตรียมเซตอุปกรณ์นะครับที่เราจะต้องใช้ งานไหมนะครับเป็นงานที่งานประจำปีนะครับงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นเนาะ เป็นงานที่ใหญ่เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้นะครับที่ผมดีไซน์ไว้ก็คือพยายามที่จะไม่ใช้ อุปกรณ์ที่มันจะต้องใช้แบตเตอรี่เนาะนะครับแต่ยังไงเราก็ต้องเตรียมสำรองไว้นะครับ กล้องเราจะใช้กล้อง Lumix นะครับ ในการรันทั้งหมดนะครับ โดยเจ้า จี เอช ไฟว์ เป็นตัวพระเอกนะครับแล้วก็จะใช้ จี แปดห้า นะครับในการเป็นพระรอง สำหรับ กล้องหลักสองตัวนะครับแล้วกล้องบรรยากาศแล้วก็จะทำกล้องเสริมขึ้นมาอีกกล้องหนึ่งตัวนี้ปีนี้ ก็คือเป็นกล้อง Osmo Action ห้า นะครับติดเมาส์ตรงนี้นะครับแล้วก็ยืด ยืดเสานี้ขึ้น แล้วก็ไปผูกยึดกับอะไรสักอย่างนะครับเสาตัวนี้ก็จะสูงประมาณ ห้า เมตรเราก็จะได้มุมสูง ในระยะบินโดรนระยะต่ำเลยนะครับเพราะว่าในพื้นที่งานเขาห้าม บินโดรนนะครับเราก็จะได้ภาพมุมสูงเราก็ยังใช้ เทคนิคนิดหน่อย นะครับ อ่ะนี่ดีไซน์ไว้เดี๋ยวเราไปดู มุมภาพนี้เป็น ไฟเบอร์นะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ แต่ว่าแข็งแรงดีทีเดียวเมื่อวานผมยืดดู ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปเซต อืมบึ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 ม ทีนี้ งานของเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ จอ LED เนาะนะครับแล้วก็แสงไฟในงานเพราะมันเป็นงานกลางคืน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องรีเช็คอีกรอบหนึ่งก็คือเรื่องของการปรับ ตัว ค่า การปรับตั้งค่าของกล้องนะครับให้มันเหมาะแมทช์กับ ความถี่ของแสงไฟใน ภายในงานนะครับเพราะฉะนั้น ในบ้านเราปกตินะครับไฟ พื้นฐานเลยนะครับ ก็คือจะมีความถี่ที่ ห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ เราก็ต้องมาตั้งค่าในตัว Switcher นะครับโดยเข้าไปที่ Setting นะครับเราก็เลือกไปที่ อ่ะตัวนี้ Format นะครับ ตรง Output Format นี่ครับซึ่งมันจะ Output Format ทั้ง Record แล้วก็ Output Format ทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ สอง นะครับซึ่งเราจะไปออก ตัวระบบ OB ไอ้ระบบจอ Display เพราะฉะนั้นในฟังก์ชันของ Switcher เนี่ยมันจะมีสองโหมดก็คือ อ่ะสามโหมดก็คือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี หกสิบ เฟรม per sec นะครับ หรือว่าความถี่นะครับ ถ้าเทียบกับแสงไฟนะครับ แล้วก็มีโหมดที่สองคือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ห้าสิบเก้าจุดเก้าสี่ นะครับ แล้วก็เราจะเลือกเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ห้าสิบ เฟรม per sec นะครับ แล้วก็ confirm มันก็จะ restart ครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะตามจำการตั้งค่าใหม่นะครับ นี่คือเรื่องของตัว Switcher นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาต่อดูว่าเมื่อมันส่งผ่านสมมุติเราต่อผ่าน wireless เนาะ มันจะต่อได้สองอย่างนะครับ ก็คือต่อผ่านสายโดยตรงกับต่อผ่าน wireless นะครับ ผม test ให้ดูตัวแรกก่อนก็คือต่อผ่านสายโดยตรงนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเราก็ต่อกล้อง ให้มันมีไฟเลี้ยงก่อน เปิดกล้องขึ้นมานะครับ นี่ เราก็เข้าไปที่การอ่ะ Record Format นะครับ เลือกเป็น เอ็ม พี โฟร์ แอล พี ซี เอ็ม นะครับ มันจะได้ความละเอียดที่สูงนะครับ แล้วก็แน่ใจว่าตัวนี้เป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ พี ห้าสิบ เฟรม per sec นะครับ โดยที่เราจะมาตั้งตรงค่าประแจนะครับ แล้วก็มาที่โหมดของโหมดหมายเลขสองมั้งครับ ไม่ใช่อ่ะ ตรงนี้นะครับ โหมดที่สามนะครับของหน้าประแจ มันจะเขียนว่า System Frequency นะครับ เราเลือกเป็น ห้าสิบ เฟรม per sec นะครับ เพื่อให้กล้องก็ ห้าสิบ OB ก็ ห้าสิบ นะครับ ภาพจะได้ออกไปที่จอให้มันตรงกัน เราก็เอา <coughs> เอช ดี เอ็ม ไอ out ช่องที่สี่ มาต่อเข้ากับกล้องแบบนี้อืมเราก็จะได้ภาพในโหมด P อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับซอสสีก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับอืมโอเค นี่ภาพจากกล้องนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันออกไปที่เท่าไหร่นะครับ เราก็มาที่เมนูนะครับ แล้วก็เลือกมาที่ setting บึ้ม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  โอเค ถ้าเป็น manual แบบนี้นะครับ ต่อสายเข้าโดยตรงเนี่ย ยังไงมันก็เป็น ห้าสิบ พี เนาะนะครับ ถูกปะ น่าจะถูกแหละ ใน โอ บี เอส เราก็ต้องตั้งเป็นค่า ห้าสิบ พี เนาะ ถ้าเราจะเอา output ออก แต่นี้ประเด็นคือเราจะเอาตัวนี้ออก เอช ดี เอ็ม ไอ out ไปที่ระบบจอ LED นะครับ ก็คือจอแสดงผลในงาน ถ้าต่อแบบนี้นะครับ ถ้ากล้องเซตไว้ ห้าสิบ โอ บี เซตไว้ ห้าสิบ ยังไงมันก็ต้องออก ห้าสิบ เนาะ เป็นเป็นไปไม่ได้ ทีนี้เรามาดู wireless บ้างนะครับ ตัว wireless ต่อเข้าเป็นกล้องหมายเลขสามแล้วกัน โอเค กล้องหมายเลขสามตัวนี้ออนแล้วนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในตัว โอเค แล้วก็ภาพจากกล้อง มาใส่เข้าไปในตัว wireless แบบนี้ แบบ นี้ โอเค อ่ะ โอเค ตรง wireless จะเห็นว่ามันรับสัญญาณภาพมาเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ยี่สิบห้า เฟรมนะครับ เพราะว่าโหมดมันเป็น normal นะครับ ถ้าเราปรับเป็น high นะครับ หนึ่งศูนย์สี่ yes yes โอเค ตัวนี้จะลอง มันจะ reboot หนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้ ตัวส่ง reboot แล้วนะครับ แล้วมาดูตัวรับ มันจะรับเป็น ถึง หกสิบ เฟรม per sec ได้ไหมนะครับสำหรับ Accsoon CineView เอช อี ตัวนี้นะครับ ตอนนี้มันบูตอยู่ นี่มัน Channel หนึ่งใช่ไหมฮะ Channel หนึ่ง อันนี้ Channel สิบหก มันจะเจอกันไหมเนี่ย โอเค งั้นเราไปปรับตัวนี้เป็น Channel หนึ่ง เอ้ย Channel สิบหก นะครับ บางทีมันเลื่อนได้เนาะนะครับ yes ตัวนี้มันก็จะ reboot แล้วก็รับสัญญาณช่องที่มันตรงกันนะครับ ตอนนี้มันเป็นช่องหนึ่งอยู่ มันจะ reboot นะครับ เพราะว่าผม สไลด์ วงแหวนด้านข้างตัวนี้ อ่า พอช่องมันตรงกันมันก็น่าจะรับสัญญาณได้เนาะ ก็จะเข้ามาเป็น Input หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสามดิ มาแล้วนะครับ กล้องสาม โอเค ก็ยังรับเป็น ยี่สิบห้า เฟรมอยู่ ก็ High Speed แล้วนะ เอ๊ะ แสดงว่าตัวนี้มันรับได้แค่ ยี่สิบห้า เฟรมเหรอ กระจอกแท้ ปุ๊บ รับมาเป็น ยี่สิบห้า เฟรมนะครับเพราะฉะนั้น กล้องสามตัวนี้นะครับก็คือเป็น นี่คือภาพจากระบบ ไร้สายนะครับ มันจะเห็นชัดตอนไหนนะครับมันจะเห็นชัดตอนที่ เราเอา เราภาพเนี่ยนะครับ ไปเสียบเข้ากับ ไม่ใช่สิ ไปต่อเข้ากับ ด้านหลังจะเป็นจอ LED เนาะ พอเป็นจอ LED ปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นภาพได้ชัดเลยว่าไฟมันจะกระพริบหรือไม่กระพริบนะครับ อ่ะตัวนี้ยังเป็น ยี่สิบห้า เฟรม per sec อยู่ แต่มันพอมันหาร ยี่สิบห้า กับ ห้าสิบ ลงตัวหมายถึงว่า ห้าสิบ คือ ยี่สิบห้า คือ ห้าสิบ หารสองเนาะยังไงความถี่มันก็จะไม่กระพริบนะครับฉายไปที่แสงไฟ แสงไฟเช่นไฟแบบ นี้ไฟ LED แบบนี้นี่เห็นไหม มันจะไม่กระพริบนะครับมันก็จะนิ่ง เหมือนที่ใกล้เคียงกับที่ตาเราเห็นเลยนะครับแต่ถ้าเราปรับเฟรม frame rate ของภาพผิดนะครับไฟตัวนี้มันก็จะกระพริบ นี่นี่กระพริบแบบนี้เห็นไหมฮะ นี่ที่มันเป็น flick บางอย่างที่มันต่างกันอยู่ เพราะในตัวนี้เราก็ต้องมาช่วยมันตรง การตั้งค่านะครับ ตึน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  อ่ะต้องปรับเป็นโหมด manual มันถึงจะปรับตรงนี้ได้นะครับ Flick decrease ก็คือการลดค่าความกระพริบ เราต้องไปโหมด manual นะครับแล้วก็ปรับมาที่ Flick decrease ตัวนี้นะครับเปลี่ยนเป็น ห้าสิบ ดู นะครับ กระพริบหนักกว่าเดิมอีก <laughs> โอเคปรับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบดูสิ ก็ยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นค่าที่มันเหมาะสม ก็คือประมาณร้อยหนึ่งนี่แหละ นะครับ โอเค พอกล้องกับ OB เซตค่าตรงกันแล้วนะครับ เอ่อทีนี้มาว่ากันด้วยเรื่องเสียงนะครับไปที่เมนู แล้วก็ไปที่ Audio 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 Mixer ตัวนี้นะครับ เรารับเสียงจากตัวนี้เข้ามา ผ่านตัว เอ็กซ์ แอล อาร์ ของเครื่องเสียงในงานนะครับแล้วก็มาผ่าน ตัว phone jack นะครับมาเข้า สามจุดห้า ในตัว Switcher นะครับ ทีนี้ Mixer Mix หมายเลขหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องดูว่านะครับค่า default ของมันเนี่ยมันถูกตั้งค่าไว้ถูกต้องหรือยังนะครับ อันนี้ on แล้วนะครับ มันก็จะมีค่าบลาบลาบลาต่างๆแบบนี้ อ่าฮะ Frequency Mid Range นะครับ การปรับค่าตั้งค่า Gain ค่าพวกนี้เป็นค่า default อยู่แล้วนะครับ ผมอยากจะรู้ว่าค่า default มันคืออะไรวะ อ่ะ เดี๋ยวเรา เมื่อกี้เราปรับ สองร้อย กับบลาบลาอ่ะ เรา reset ตัวนี้ดูนะครับ มาที่โหมด setting นะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าสุดท้ายคือการ reset factory reset นะครับ confirm ปุ่ม แล้วดูว่าค่า default ของ Go Stream นะครับ ตัวนี้นะครับ มันตั้งค่าตัว signal ของ audio นะครับ ตอนรับ input เข้าไว้ที่เท่าไหร่นะครับ กด enter นะครับ ก็จะได้ค่าตัวนี้ขึ้นมานะครับ โอเคโอเค เรามาตั้งค่าตรง setting ไม่ใช่ดิ audio mixer นะครับ แล้วก็ mix หนึ่งตั้งเป็น on ไว้ก่อน ศูนย์ ดี บี ศูนย์ ดี บี ลบหก delay นี่ไง ศูนย์ millisec นะครับ แล้วก็ค่า gate ต่างๆ release time ถูกแล้ว สองร้อยสิบ millisec gain ห้าร้อย gate attack สามสิบ ห้าสิบ สองร้อย อ่ะแสดงเป็นค่า default มันละนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราปรับตั้งให้มันตรงกันนะครับ เป็นการ reset ละ เดี๋ยวเรา เอส ดี card มาตั้งค่าตัวนี้ให้มันใหม่ ก็เสร็จกระบวนการในการเซตตัวกล้องนะครับ ก็ทำอย่างนี้ทุกตัวนะครับ เพื่อให้มันเป็นแบบเดียวกันเนาะนะครับ เรียบร้อยสำหรับกล้องตัวที่หนึ่ง พอเราเซตกล้องเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มาดู setup อื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ งานต่อพ่วงต่างๆนะครับ แบตเตอรี่แบตเตอรี่สำรอง อะไรที่มันต้องใช้นะครับ พยายามจัดให้มันอยู่ในหมวดหมู่เวลาเราไปกางพับมันจะได้ง่ายๆนะครับ อย่างที่ผม อย่างที่ผมบอกว่า งานไหมเนี่ยนะครับ ผมจะพยายามไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับ แต่ผมจะใช้สายเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นตัวกล้องก็จะต้องถูกปรับเปลี่ยนโหมดฟังก์ชันใหม่นะครับ เพื่อให้มันสอดคล้องกับฟังก์ชันงานนะครับ ก็จะใช้ จี เอช ไฟว์ นะครับในการต่อแบตเตอรี่ตรงเข้าไปนะครับ ก็จะต่อเข้ากับแบตเตอรี่ dummy ตัวนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ไปใส่กับ จี เอช ไฟว์ นะครับ ก็จะได้แบตกระสือขึ้นมาตัวหนึ่ง ส่วนอย่างอื่นนะครับก็ เดี๋ยวเราไปว่ากันหน้างานนะครับ ว่าเราต้องเตรียมอะไรยังไงต่อ แต่พระเอกไฮไลท์ของเราก็คือเราจะใช้ มุมกล้อง สูงขาตั้งยาว ห้า เมตรตัวนี้นะครับ ในการได้ภาพมุมใหม่ขึ้นมาโดยการ ต่อกับกล้อง Osmo Action ห้า นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับในการเตรียมการเดี๋ยว ไปลุยหน้างานกันตอนบ่ายสองโมง ขอบคุณและสวัสดีครับ